ภายในงานนะครับได้รับความเมตตาจากพระมหากิตติฤทธิ์ อิทธิญาโน เจ้าวาดวัดพระธรรมกายโอซาก้า ได้เมตตาสอนการนั่งสมาธิเบื้องต้น โดยได้สอนให้ชาวท้องถิ่นนะครับรู้จักกับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต เป็นตำแหน่งเดียวที่จะทำให้เราสามารถหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะหรือความทุกข์ทั้งปวงได้ ซึ่งภายในกิจกรรมนี้นะครับ ชาวญี่ปุ่นหรือว่าชาวท้องถิ่นนั้นก็ได้มีโอกาสลงมือปฏิบัติจริงครับ ด้วยการทำ meditation หรือสมาธิ ด้วยกายที่สบาย ใจที่สบาย ให้กายและใจรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน โดยพระมหากิตติฤทธิ์นะครับ ท่านได้นำนั่งในภาคภาษาญี่ปุ่นครับ ก็ทำให้ทุกท่านนั้นมีอารมณ์ดี อารมณ์เดียว อารมณ์สบาย ประกอบไปด้วยสติ สบาย สม่ำเสมอ แล้วก็หมั่นสังเกต นอกจากนี้นะครับ ภายในงานทุกๆท่านยังได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมโยคะ เพื่อน้อมนำใจสู่การประพฤติปฏิบัติธรรม โดยมีครูสอนโยคะมานำจัดกิจกรรมนะครับ หลังจากนั้นพระอาจารย์ก็ได้มีช่วงเวลาในการซักถามนะครับ พูดคุยกับชาวญี่ปุ่น ซึ่งหลายท่านก็ได้ปฏิบัติธรรม แล้วก็เข้าถึงความสุขภายใน อนุโมทนาบุญนะครับ สำหรับผู้รักสันติภาพภายนอก ที่เริ่มต้นจากสันติสุขภายในใจ แล้วก็ได้ร่วมกันประกอบบุญญกริยาจากทานามัย คือบุญที่สำเร็จด้วยการให้ทานนั่นเองครับ